แดกหินไดหน้าไปพวกโจรสลัดแตกสองไอ้พวกพี่น้องวินสโมกเอานี่ไปแดกหน่อยไอ้พวกกองทัพเรือโสโครกหินไดหน้าโอ้โห โดนกันไปครึ่งหลอดแล้วคืนมาเอ้ยหินไดหน้ามาแล้วสวยแดกหินไดหน้ากันหน่อยพี่น้อง ขำมัวสว่าเรียบร้อยตุยไปดี ไอ้แชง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 ไอ้โจรสลัดมึงนี่บาปหนาจริงๆเอาละครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพ่อค้าข้าวมันไก่นะก็ วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แฟนเกม Onepiecebountyrush เนี่ย รอคอยนะครับผมก็คือ อาจารย์เซเฟอร์แขนดำนะครับได้ทำการ buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟิมเลสเซเฟอร์อดีตพลเอกของกองทัพเรือนะครับนี่นะครับเซเฟอร์แขนดำ อันดับที่ผมเคยได้สูงสุดนะครับคืออันดับ38นะครับก็คือผมก็ พอชำนาญตัวของเซเฟอร์อยู่บ้างครับเพราะว่าก่อนที่จะยังไม่ได้ buff เนี่ยผมก็เล่นบ่อยครับเพราะว่าผมชอบตัวของเซเฟอร์แขนดำอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนใน story ในภาคอนิThe Movie หรืออะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า story มันมี story และตัวละครมันค่อนข้างเท่ครับแถมยังเป็นอดีตกองทัพเรืออีกนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ buff มาแล้วนะครับเกมทำการ buff มาให้แล้ว ตอนแรกก็เล่นไม่ได้เลยเอาลงไปนี่คือแบบทำ damage ในเกมเนี่ยแทบไม่ได้เลยตอนนี้เกม buff มาให้แล้วนะครับก็จะเปลี่ยน skill ตรงนี้หินไดนาเนี่ยจากปกติเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ต้นเกมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าของกราฟแล้วก็คือ เมื่อต้นเกมเนี่ยเราใช้ได้เลยนะครับก็จะดีกว่ากราฟคือต้นเกมเราใช้ได้เลยแล้วก็ คุณสมบัติก็คือ ที่เพิ่มมาหลักๆก็คือตีพวกกองทัพเรือเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม ถามว่าตัวละครในเกมเนี่ย มีที่เป็นกองทัพเรือตอนเนี้ยที่เราเห็นก็คือ กราฟบางตาไปแล้วแต่ก็ยังมีที่เจอหนักๆเลยก็คือชิซารุเนี่ยในอนิเมะเนี่ยใครเห็นบ้างว่า ตอนที่ เซเฟอร์พูดกับ ชิซารุว่าบอสซาลิโน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพึ่งพลังของผลปิกะปิกะมากเกินไปเห็นไหม ก็คือแบบว่า บอกเป็นอาจารย์ของพวกนี้ก็คือบอกว่ามึงอย่าพึ่งพาพลังของผลปีศาจมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยแล้วชิซารุมันก็มาขิงอาจารย์ว่า ใส่แขนหนักๆอย่างนั้นอะไหลตามความเร็วของผมไม่ทันหรอกครับอาจารย์เซเฟอร์ <laughs> แบบนั้นโอเคก็ตีกองทัพเรือแรงขึ้นก็คือทำ damage เอามาแก้ไอคิซารุนั่นแหละแบบตรงๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปเป็นยังไงในเกมเนี่ยเราไปดูกันนะครับโอเคไปกันเลยชึบ เกมเริ่มแรกขึ้นมาแล้วครับเราทำหน้าที่สายโล่นะเพื่อน ก็ต้องเล่นเป็นสายโล่ถึงจะได้ buff มาก็มันก็เป็นแค่ตัวละครเก่าอ่ะ ถึงจะได้ buff มาแล้วก็เถอะโอเคทีนี้ผมเล็งเลย เอานี่ไปแดกหน่อยไอ้พวกกองทัพเรือโสโครกหินไดหน้าโอ้โห โดนกันไปครึ่งหลอดครับ แล้วตรงธงครับเมื่อก่อนเนี่ย เซตโต้มันจะเพิ่มเลือดแบบว่า เพิ่มเลือดเต็มไม่ได้อันนี้มันจะเพิ่มหลอดเล็กมาให้นะครับนี่ก็เป็นการปรับมา ไอ้เจ้า ทุสันแดกไปเห็นไหมหินไดหน้ากลับมาอีกแล้วที่ผมใช้หินไดหน้าที่แดกหินไดหน้าไปตายตาย ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าพึ่งพาพลังของผลใด แล้วจะพูดอะไรของผมอะ ลิ้นพันครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคทัน ไม่รู้เสียงเกมดังไปไหมเอา ว่าจะไปลดเสียง ไอ้กระจอก ลุกขึ้นมาไอ้พวกโจรสลัดโสโครกแกใช่ไหม ที่พาไอ้เจ้าลูฟี่หมวกฟางเข้าสู่เส้นทางของโจรสลัด แดกนี่ไปเซโต้หินได้เนอะ แดกนี่ไป Rocket Smasher ไอ้เจ้าพวกนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง มันติดแขนกลปัญญาอ่อนให้ฉัน อยากรู้ไหมว่าใครเป็นคนตัดแขนเซเฟอร์หนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด อยากรู้เหมือนกันครับแต่ผมว่าน่าจะเป็น มีฮอกไหมเพื่อนๆถ้าตัดแขนได้หรือไม่ก็โดฟามิงโก แต่โดฟามิงโกนี่ เฮี้ยสุดเลยนะมีแบบภาษีดีสุดเลยนะ Rocket Smasher ไอ้พวกโจรสลัด ทุบ เป็นสายโล่ที่ไม่ได้เล่นในธงครับโอเค บอนซาลิโนเป็นโอกาสที่ได้พบกัน เอาเฮียจัดค่า คิซารุได้เฉยเลย Rocket Smasher Rocket Smasher ซัดปิวเพราะ หลังแทบแตก โอ้ย โอ้โหตาย
無作苦しい戦場じゃ。
เปิดมาก็สเต็ปเดิมครับเอาธงก่อน อ๋อโอ้โหหายไปครึ่งหลอดมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะคิซารุ ก็มันตัวไม่ได้ nerf เนาะมันแค่ปรับตัวแก้มาเฉย ไปฆ่าไอบอนซาลิโนกันดีกว่า slow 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 ไอโจรสลัด บิวไปโบอาแฮนคอกเอาไอคิซารุตัวนั้นแม่งโยนนึกว่าโยนแดกนี่ไปคิซารุ โอ้โห คิซารุแม่งหายไปเกือบตุยครับเพื่อนๆยิงล็อกยิงซ้ำด้วยโอ้โหแต่แม่ง ยังติดสถานะไอ้นี่เรื่อยๆคืนมาไม่งั้นแม่งตายไปแล้วมาดิมาดิมาดิ Rocket Smasher โอ้โหเลือดแม่งเต็ม เฮียแม่งโคตรโกง นี่ไงล่ะเจอกูไปดีทีเดียวตุยโคตรแรงครับ Rocket Smasher โดนพิษโดนพิษโดนพิษ มาดิมาดิ มาดิกูจะซัดปิวให้หมดอะ Rocket Smasher การมัว อ๋อแล้วมาอีกแล้วครับหินไดนาไอคิสรุกูเจอมึงนะ โอ้ยลงไปนี่ไงแขนเหล็กจากไอพวกนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองไอจัดวิสโมกจัดโดนไปเอื้อ โอ้ยกราฟ ว่าไงเพื่อนเก่าแดกหินไดหน้าก่อนไหมริมรถมันหน่อย ไอจัดแม่งไปเอาธงนู้นแล้ว โอ้ย เหี้ยเลจูแม่งสแปมไม่เลิกเลย โอ้โห โดนสตีนลูกศิษย์ครับ มา เฮ้ยกูเบิร์ฟถือ กูบัฟมาแล้วอย่าทำให้กูเป็นตัวตลกนะ เล่นยากจริงครับยิ่งเจอโซโลดำนี่แบบเล่นยากมากโอ้โหตายเลย ไป กราฟกาแล็กซี่ดีไวโดอะไร มึงกองทัพเรือใช่ไหมกูเตะพวกมึงแรง 100% โอ้โห แม่งแทบไม่ตาย บอนซาลิโน แดกหินไดหน้าไป มึงจะหนีไปไหนล่ะบอนซาลิโน ตุยไปดิบอนซาลิโน เกะกะเนอะ อีโจรสลัด ไอพวกโจรสลัดไอพวกบาปหนาข้าเซเฟอร์ผู้นี้จะล้างบางพวกมันให้หมด รวมถึงไอพวกกองทัพเรือเฮงซวยพวกนั้น <laughs> นี่แหละ พลังของอดีตพลเอกของกองทัพเรือ <laughs> ไอ้กราฟไอ้คูซัน ไอ้บอนซาลิโน แม่เย็ด เอาธงมา โอ้ยกูโดนตัดเลือดก่อนกูจะวิ่งไปถึงธงหาลาก แดกหินไดหน้าไปพวกมึงเรียบร้อย คิสรุแม่งโดนหินไดหน้าไปเพื่อนเกือบตุย Rocket Smasher หลบปุ๊บปั๊บ อะไรคามงคามุอะไรมึงมามึงมามึงมา กูดอทหลบแล้วกูตบด้วยซ้ายล่วงลงไปครับไอ้คิสรุ ไอ้ตัวกระบอกอ่ะโอ๊ย ตลกเหรอเฮ้ยเชี่ยเชี่ยแม่งสามโอ้ แต่มึงลืมอะไรไปหินไดหน้านี่ไงกระจุยหมดตี้ไปเด้โอ้ถ้าไม่โดนแชงตัดเลือดนี่ผมเลือด Rocket Smasher ฟัดปิวไป ไอ้กราฟแม่งน่าเกะกะ มึงก็ยังอยู่อีกเหรอกับไอ้พวกกองทัพเรือสติเฟื่องเนี่ยไอ้กราฟเกษียณได้แล้วไอ้แก่เอ้ย Rocket Smasher ดอทกลับมาแล้วกูตอบไม่มีใครได้ธงตรงนั้นแหละถ้าเซเฟอร์ผู้นี้ยังยืนหยัดอยู่ Rocket Smasher โอ้โห บูฮงบูโฮอะไรของมึงมึงอะตกรุ่นแล้วไอ้กัฟ Rocket Smasher หยุด อ้อ โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ยนี่กูโดนตำนานลุมมัน เดี๋ยว อย่าจับธง Rocket Smasher โอ้โหเชี่ยโอ้โหบูโฮเข้าข้างหลัง แม่งหนักจริงครับตานี้โดน 5-0 เลย โอ้โหทีมยืนไม่ได้เลยครับต้องเอาแชงลงละ มาเจ้าแห่งคามุซาริเจอคามุซาริตัดเลือดแม่งไปดิ โอ้โหแชงแม่งพลาดเองนะโทษใครไม่ได้ตอนนี้ โอ้โหคิซารุก็ยังเป็นคิซารุอ่ะมันก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ตัดเลือดนึงฟันไม่โดนอีกแม่เย็ด skill ก็ไม่โดนอีกเลือดมันเหลือมากกว่า70กิฟฟอนสแลชไป โดนไอ้กรุ๊ปโดนไอ้กราฟตายครับเมื่อกี้โอเค30 วิจะแก้สถานการณ์ยังไงวะเนี่ย ไอ้ เซเฟอร์ ออกไปไอ้พวกโจรสลัดเอ้ยไม่ใช่ไอ้พวกกองทัพเรือ เซเฟอร์โฟหรือมึงเซเฟอร์ จะหนีไปไหนแดกหินได้หน้าหน่อยเป็นไง มาเลยมา 2-1 เลยพวกมึงอะมัดรวมกันเข้ามาเลยกูเซเฟอร์พวกนี้จะจัดการให้หมด โอ้โห โรเจอร์แม่งโดนเน้นๆครับพลังวิทยาศาสตร์แขนกลแต่ก็แพ้ว่ะเพื่อน แม่ เซเฟอร์แขนดำ แดกนี่ใบหินไดนา โอเคตอนนี้พอยืนได้อะพอเล่นแบบไม่พากอะเล่นเมมอะพอเล่นได้อยู่ ยามาโตะดอสทำไมมึงดอสไปแล้วเหรอยามาโตะเอ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพวกกินผลปีศาจอะโดนไปดิแรงไหมล่ะหนีเข้าหินครับ แล้วกู Rocket Smasher ใส่ โอ้โหบูโฮมันก็ยังคือบูโฮ นี่ไงล่ะซัดปิวว่าไงล่ะ อดีตยามาตรงยามาโต้อะไรอะ อ้าวไอ้ซันจิแม่งโดนแรงโน้มถ่วง โอเค โอ้ยยามาโตะชาร์จ Rocket Smasher ก่อน นี่ไงล่ะเพื่อที่จะจัดการเอาเลือดคืนมา เอาเลือดคืนมา เอาเลือดคืนมาเอ้ยหินไดหน้ามาแล้วสวยแดกหินไดหน้ากันหน่อยพี่น้อง ขำมัวสว่าเรียบร้อยตุยไปดี ไอ้แชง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 ไอ้โจรสลัด มึงนี่บาปหนาจริงๆทำลูฟี่เป็นโจรสลัดเหรอมึง มึงจะไปไหนเป็นคนของกองทัพเรือเหรอมึงไอ้บูโน่โอ้โห มาไอ้พวกอดีต ตีคุซันไม่แรงนะเพราะมันเป็นอดีตมันไม่ใช่พลเรือเอกนะมันไม่ใช่ โอ้ยไม่มีการสถานะแบบกราฟมั้งเหรอวะ4 3แดกนี่ไปหน่อยหินไดหน้าโดนไปแสนโอ้โหโดนไป12,000เลือดหายเลือดเหลือครึ่งหลอด <laughs> นี่แหละผลเรือเอก การให้เจ้าคิสลุกันดีกว่า มันบังอาจมา ทำให้เราต้องดูแย่ดูอับอาย แกลูกศิษย์ข้าทั้งนั้นไอ้พวกโจรสลัดจัดการไอ้เซเฟอร์ตัวปลอมก่อน มันจะตุยแล้วครับเซเฟอร์ตัวปลอมแดกนี่หน่อยเป็นไงหินไดนะเรียบร้อยตายไปดิ ไอ้กันน้อง ว่าไงคิดซะอ้าวดอดมึงดอดอย่างนี้มึงตายเรียบร้อย ไอ้แชงมึงนี่บาปหนาจริงๆอ่ะดอดไปดิดอด โอ้โหแม่งเอ้ยกูให้มึงดอดมึงไม่ดอด Rocket Smasher ไปนะ ใครวะ อ๋อจาบา ไม่ใจว่ะแชงเมื่อกี้ชอบมันว่ะ โอ้โหโดนตีในธงเราเด้งเลือดรัวๆเด้งเลือดสู้รัวๆจัดการมันก่อนเลยแล้วกันไอ้โจรสลัดเด็กน้อย
นะเองอยู่ดำเหรอน้อง
เอื้อ แดกหินไดหน้าโอ้ยหินไดหน้าโอเคสวย
เองอยู่ดำเหรอน้อง
เกือบตุยครับเกือบตุยดีหินไดหน้ามาก่อน เซเฟอร์ตัวปลอมมันมาอีกแล้วเซเฟอร์2ตัวเลย Rocket Smasher
เออ
เอา buff ให้แขนกลเรา มีพลังนะใช้ท่านี้
จะทำอะไรสัก
รีบตัดกระดูกตัดเนื้อไปก่อนสวยตัดเลือดตัดเนื้อยิง Rocket Smasher ใส่ตายไปดิไอพวกเซเฟอร์ผู้ส่งนะ พวกมึงอะเด็กเมื่อวานซืนลูกๆกูทั้งนั้นลูกๆหลานๆกูทั้งนั้นนี่ไงหินไดหน้าไปดิ อะไรวะไอโจรสลัดเรียบร้อยมันไม่ใช่โจรสลัดมันคณะปฏิวัติ อู้โคตรมัน รอวันนี้มานานแล้วผมก็ทนเล่นไปได้นะ มาเดินบุกเลยครับ Rocket Smasher พวกมึงอะลูกๆหลานๆกูทั้งนั้น
ปรับภาพอยู
หินไดหน้าโอ้โหโคตรแรงหินไดหน้า
่
โคตรบ้านี่ตายหมดตายหมดครับจริง เฮ้ยโซโล โซโลมึงเอางี้เลยเหรอโซโล Rocket Smasher เพื่อนๆบอกได้ยินเสียงกดคีย์บอร์ดแล้วน่ากลัวใช่ไหมเพื่อนๆ Rocket Smasher ใส่โซโลตายไปเด้ อึ๊บอึ๊บ มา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  Rocket Smasher
เอาได้
แล้วก็เรียบร้อยไปเด้โดนไปเด้ เซเฟอร์ ว่าไงว่าไงมึงหมุนทำไมวะมึงจะ act หมุนทำไมวะฮะ มึงจะ act หมุนทำไมเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครเอาธงเลยเหรอเฮ้ยจาบาไอ้เหี้ยแพ้นะเนี่ย โอ้โหโดนดึงธงอีก โอ้แพ้เฉย โอ้ยเอ้าชนะเวนเกือบแพ้ครับติดเล่นกันจัด นี่แหละเซเฟอร์
มันลอยอย่าให้ออกมา